แต่งมาแล้วแต่งมาแล้ว
ก็นี่ไงคุณบอกเลย
ขอบคุณพี่กวางนะคะขอบคุณป้ากวางด้วยตุกให้หนูคนแรกเลย น่ะแม่จินนี่ พี่จินนี่ ตรงไหนลูกนั่งไหนยืน ใส่รองเท้าฉวยด้วยเห็นไหม
เขา แม่ เขาเป็นเด็กอนุบาล
ใส่ชุดฉวย
น้องสบายอ่ะ
ออกแขกไหมใส่ชุดฉวยออกแขกเปล่า หาตุ้งก่อนดิ หาตุ้งแม่ให้ออกแขก <laughs> เจ้าหญิงน้อยของใครนะ เดี๋ยวอ้วก วันนี้ยี่หว่าไปฉาหวานค่ะ อันน้อยทิ้งน้อยนี่น้อยนี่น้อยทิ้งน้อยอันน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ยี่หว่าหาตุงเองเลยเด้อออกแขกไหม แม่อุ้มออกแขกไหม อุ้มไปเฮฮัทท่า นนเนชนก ยี่หวานิพาธนกแสดงแล้วตา
แต่
ยี่หวาแสดงแล้วตาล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 าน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 า เอ๊ะ อ้วนอ้วนจะล้วงคอตลอดไม่ได้นะลูก ได้ปุ๊กได้ <laughs> หารางวัลเองเลยนี่ออกแขก ใครจะติดรางวัลให้ยี่หวา ว่ามาเลย
พูดดังๆพูดดัง
พอชี้หารางวัลติดรางวัลเองเลย ติดรางวัลคนละ50แดงมา หา50แดงเองเลยนะแม่หา50แดงหนูหา50แดงนะ อีก7แดงทุกคนตอนนี้ได้3แดงแล้วนะคะ ใครจะเป็นคนประเดิมกำลังใจคนต่อไปให้คนช่วย นั่งไหมล่ะลูกนั่งไหม โอน ค่าโยนไป4 5โยนอะไรล่ะครับ โอนโยนอะไรอ้าว โอนอด ค่าอะไรอ่ะค่าอะไรบ้างโอนเข้าแล้ว โอนค่าอะไรมาบ้างน่ะ พี่พีคสวัสดีครับ สวัสดีพี่โก้ เข้าแล้วเข้าแล้ว โห จำไม่ได้ที่เธอปิดให้เหรอ ฉันจำไม่ได้เธอจะโอนเท่าไหร่เธอก็โอน <laughs> จำไม่ได้จะโอนเท่าไหร่ก็โอน โอนค่านมหลานมา โอนค่านมหลานมา ยี่หว่าบอกดิ บอกลุงทายดิ หนูจำไม่ได้ ลุงจะโอนค่านมก็โอน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พิกด้วยสวัสดีจ้า <laughs> ก็โอนเป็นตุ้งวันนี้ก็ได้โอน ไม่ใช่ อันนี้45แดงนี่ ค่าของไม่เกี่ยว ตอนนี้เราอยู่กันที่3แดง โอนก็โอนติดรางวัลอีหว่าเอาแล้วกันนะ อันเก่าก็ไม่ต้องนับ ฉันจำไม่ได้
แม่นี่โรงเรียนไหน
เชื่อ